สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตาม Big Wing และ MrScale ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสมาชิกมือใหม่ที่อยากเข้ามาบินเครื่องบินทุกท่านนะครับ ในการเลือกซื้ออุปกรณ์ RC ที่จำเป็นสำหรับการเล่นเครื่องบินบังคับครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ว่าเครื่องบินหนึ่งลำเนี่ยกว่าที่เราจะเอาไปบินขึ้นไปเล่นบนท้องฟ้าได้ต้องใช้อะไรบ้าง 1. ที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวลำเครื่องบินนะครับ 2. คือชุดไฟ ชุดไฟจะติดตั้งอยู่ในตัวลำเครื่องบิน อย่างเช่น Speed Control Motor Servo นะครับ 3. ชุดวิทยุมาพร้อมกับ Receiver นะครับ 4. แบตเตอรี่ 5. ที่ชาร์จนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คืออุปกรณ์ที่สำคัญจำเป็นสำหรับการเล่นเครื่องบินบังคับแบบ Hobby Grade สิ่งที่ผมย้ำกับเพื่อนๆมาโดยตลอดนะครับ ถึงการเล่นเครื่องบินบังคับ คือการเริ่มต้นให้ถูกวิธีนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะลองผิดลองถูกนะครับ ในการซื้อเครื่องบินมา เฮ้ยลำนี้ถูกดี กล่อง 1,000 กว่าบาท กล่องหนึ่ง2,000 กว่าบาท เพื่อนๆเปิดกล่องมามีทุกอย่างนะครับรีโมทคอนโทรลที่ชาร์จ แบตเตอรี่ตัวลำนะครับ บางลำมีใบพัดสองข้างติดอยู่ที่ปีกนะครับ เวลาเลี้ยวข้างใดข้างหนึ่ง จะหมุนช้าลง หรือว่ามันก็จะดับไปเลยนะครับทำให้เครื่องบินเนี่ยหัวตกเวลาเราเลี้ยว เราก็จะเล่นได้ยากยิ่งขึ้น อาการก็ไม่เหมือนเครื่องบินจริง ๆ เครื่องบินพวกนี้ทำให้คนเลิกเล่นไปหลายคนนะครับ เพราะว่าเขาจะบอกว่าเครื่องบินบังคับบินยาก เลี้ยวมันก็ไม่ไป เร่งมันก็ไม่ไป คือจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่นะครับ เครื่องบินที่ดีมันต้องตอบสนองตามมือเราได้ดีนะครับ อย่างเช่นเครื่องบินแบบ Hobby Grade ชุดที่ร้านเรานำมาจัดนะครับ ที่เป็นชุดพร้อมบินสำหรับมือใหม่ ชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุดประหยัดและคุณภาพดีที่สุดนะครับของการเริ่มต้นเล่นเครื่องบินแบบ Hobby Grade ก่อนที่เพื่อนๆจะไปเล่นเครื่องบินสเกลหรือเครื่องบินบังคับแบบอื่นเจ็ตไฟฟ้า duct fan อะไรก็แล้วแต่ควรจะผ่านชุดที่ที่ร้านจัดไว้ให้ที่เป็นชุดพร้อมบินมือใหม่ตัวนี้ก่อนนะครับพอเพื่อนๆบินได้คล่องเพื่อนๆก็จะสามารถบินได้ทุกโมเดลทุกแบบเลยนะครับ ชุดไฟที่เรานำมาจัดให้คือเป็นชุดไฟที่ได้มาตรฐานทั้งหมดนะครับ ผมสามารถชี้แจงเป็นตาราง Excel นะครับให้เพื่อนๆได้เห็นว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องบินเทรนเนอร์นะครับ เทรนเนอร์จะเป็นเครื่องบินที่ปีกอยู่ข้างบนนะครับ จะมีอาการบินง่ายนะครับ มีความเสถียรค่อนข้างสูง เครื่องบิน 1 ลำ ราคา 1,350 บาท ตัวนี้เป็นค่ายมิตรนิยมโมเดลนะครับ เป็นงานจากประเทศไทย 1.2 เมตร เป็นความยาวของปีก เครื่องบินค่ายมิตรนิยมโมเดล เป็นค่ายที่ได้รับการยอมรับของชาว RC คือแทบจะทุกคนเลยนะครับ เพื่อนๆที่เล่นเครื่องบินบังคับกันอยู่ ผมเชื่อว่าต้องเคยบินเครื่องบินค่ายนี้นะครับ Servo ตัวที่จะมีมาให้ในชุดก็จะเป็น servo เฟืองเหล็กนะครับ มีความทนทานสูง น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ได้มาตรฐาน Speed Control นะครับ 50 แอมป์ Hobby Wing นะครับ ESC ตัวนี้ถือว่าแอมป์ค่อนข้างสูง หมายความว่าถ้าเกิดเพื่อนๆ ไม่ได้ใช้ในลำนี้เพื่อนๆ ก็สามารถโยกไปใส่เครื่องบินลำอื่นได้ด้วยนะครับ ปลั๊กกล้วยสำหรับต่อเข้ากับมอเตอร์นะครับ ระหว่าง Speed Control กับมอเตอร์จะเชื่อมกันด้วยปลั๊กกล้วย ตัวมอเตอร์ใช้ขนาด 2217 1400 kV นะครับ สาย Y สำหรับ aileron นะครับ ที่ปีกจะต้องขยับขึ้นลงได้ทั้งสองข้างนะครับ มี servo 2ตัว มันจะต้องถูกเชื่อมเข้าด้วยกันโดยสาย Y ตัวนี้นะครับ stopper นะครับ เป็นชิ้นส่วนที่ทำให้ลวดคันชักในตัวลำสามารถปรับตั้งระยะได้นะครับ ใบพัดเครื่องบินนะครับ ก็จะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองอย่างหนึ่ง มันหักไปไม่ต้องซีเรียส ซื้อใหม่เปลี่ยนใหม่ได้เลย ปลั๊กแบตเตอรี่นะครับ ปลั๊กแบตเตอรี่ก็ปลั๊กเหลืองหรือปลั๊กแดงนะครับ ค่าแรงประกอบเซต 300 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างที่อยู่บนตารางด้านบน ใส่และติดตั้งในตัวลำโดยช่างผู้ชำนาญเรียบร้อยแล้วนะครับ พอมาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็จะอาจจะมีคำถามว่า เอ้ยในตารางเนี่ยเราก็ต้องซื้อชุดเนี่ยทุกครั้งเลยหรือเปล่าเวลาเครื่องบินเราตก ผมขอบอกว่าไม่ใช่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเครื่องบินของเพื่อนๆตกจนไม่สามารถซ่อมได้ เพื่อนๆซื้อเฉพาะตัวลำนะครับ หรือ servo พังแค่ 1 ตัวก็ซื้อแค่ servo 1 ตัว 180 บาท นี่คือข้อดีของอุปกรณ์ RC แบบ Hobby Grade นะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อครั้งเดียว ซื้อทีเดียวทั้งหมดนะครับ เราสามารถซื้อแยก part เป็นส่วนๆได้ ใน 2 ชุดที่ที่ร้านเราจัดไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรนเนอร์หรือว่า spotter นะครับ ก็เลือกได้ตามใจชอบนะครับ ข้อดีของเครื่องบินเทรนเนอร์นะครับ เครื่องบินจะกลับมาตรงได้ง่ายนะครับ มีความ stable ค่อนข้างสูง สามารถบินได้ช้านะครับ ส่วนเครื่องบิน spotter นะครับ ก็จะมีอาการที่เร็วกว่า เนื่องจากเป็นเครื่องบินปีกล่างนะครับ ก็ข้อดีของเขาก็คือจะสู้ลมได้ดีนะครับ สามารถเล่นท่าทางผาดแผลงได้ เพื่อนๆก็จะสังเกตดูได้ว่าอุปกรณ์ด้านซ้ายมือนะครับ จะเหมือนกันก็คือรีโมทแบตที่ชาร์จก็คือชุดเดียวกันเลยนะครับ เปลี่ยนแค่ตัวลำ ดังนั้นถ้าเกิดวันหนึ่งเพื่อนๆเบื่ออาการเครื่องบินเทรนเนอร์นะครับ เนื่องจากว่ามันช้า เนื่องจากว่ามันอาจจะเล่นท่าได้ไม่สนุกเท่า spotter นะครับ เพื่อนๆก็ซื้อเฉพาะเครื่องบิน spotter ก็ได้นะครับ โดยที่ชุดด้านซ้ายที่เป็นรีโมทแบตที่ชาร์จ เราก็มีอยู่แล้วไม่ต้องซื้อนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ อยากมาเล่นเครื่องบิน ก็ติดต่อสอบถาม Big Wing MrScale มาได้ตลอดนะครับ เรายินดีดูแลและแนะนำให้เพื่อนๆที่ซื้อเครื่องบินกับเราหรือไม่ได้ซื้อนะครับ เราก็ถือว่าเป็นเพื่อนกัน ถ้าเกิดอยู่ใกล้เคียงกันก็มาบินมาเล่นด้วยกันได้นะครับ